อืม โอ้โห เงาแวบนะฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้นะฮะมิกกี้เสียรถสวยอยู่กับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ Toyota Fortuner Legender นะฮะ คันนี้เป็นคันที่ผมไปรับมากับมือที่ศูนย์เลย แล้วก็เดี๋ยวเสร็จเนี่ยผมจะต้องไปส่งด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat ถึงเวลาได้เคลือบรอบที่สามแล้วนะฮะ คันนี้จะเคลือบอีกรอบนึงก็คือเดี๋ยวมีกาวฟิล์มทบข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในห้องเครื่องโดยสารล้อแม็กนะครับเคลือบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังเคลือบอยู่นะ แต่ว่าในส่วนของฝากระโปรงเนี่ย เริ่มเคลือบไปแล้ว สังเกตนะ สีขาวก็เงาได้ที่ผมเคยบอกนะครับ ถ้าเราอยู่ในมุมมองที่แบบพอดีอ่ะมันเล่นไฟอ่ะเวลาไปจอดในที่จอดรถเนี่ย มันจะเห็นเลยว่ามันเงาแตกต่างจากคันอื่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใช้เวลาในการทำเอ่อประมาณสองวันสองวันกว่าๆนิดนึงนะแล้วก็จะมีในส่วนของ นู่นครับฟิล์มนิรภัย กันรอยหินดีดที่กระจกด้วยของ Exoshield ซึ่งมาถึงเราติดตัวนั้นก่อนเลยนะฮะก็จะบอกว่าเนียนมากๆตอนนี้แทบจะไม่เห็นแล้วว่าติดหรือไม่ติดยังไงถ้าเดี๋ยวผมกลับกล้องแล้วไปดูกันว่ามันมีรอยตรงไหนไหมเพราะว่าทางช่างของเราอะเหลือไว้ประมาณโอ้โห ศูนย์จุดสอง มิลมั้งน้อยมากๆครับคือแบบตัดพอดีมาเป๊ะๆเลยนะฮะแล้วก็ ติดอย่างชำนาญถ้าใครได้เห็นรีวิวก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าการทำงานของทางช่างเราเนี่ยการเตรียมงานยังคงสำคัญเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเตรียมงานที่พื้นผิวเตรียมงานที่ฟิล์มนะครับแล้วก็ตอนทำเนี่ยแป๊บเดียวปุ๊บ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 เสร็จเลยนะครับหันมาทีเสร็จแล้วนะครับเป็นเป็นเหมือนเช่นกันและตอนนี้นะครับทางทีมเคลือบแก้วเราก็ไปอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมตกใจตอนแรกเข้ามาเสร็จนึกว่าเคลือบเสร็จแล้วเคลือบไว้เกินนะฮะโอเคกลับไปดูข้างหน้ากันนะครับ นี่ฮะสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะครับก็ก่อนหน้านี้นะฮะที่เข้ามาเนี่ยติดฟิล์มก่อนแล้วก็เคลือบแก้วภายในวันนั้นนะฮะแล้วก็เบอร์ที่สองเมื่อเช้าแล้วก็มาช่วงสายช่วงบ่ายเนี่ยก็มาอีกหนึ่งเบอร์นะครับแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทำการเคลือบอีกหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ดูการตรวจสอบของฟิล์มด้วยอ่าในส่วนของฝากระโปรงนะครับเคลือบเรียบร้อยแล้วสามรอบนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะผลึกเมทัลลิกนะครับจะบอกว่าเด่นชัดมากๆครับสำหรับโตโยต้านะครับดูดิ ผลึกเขาสวยงามจริงๆนะเห็นไหมแล้วก็อย่างที่อย่างที่คุณเห็นนะสำหรับไฟสีส้มๆเนี่ยทั้งหมดนะครับถ้าเป็นรถที่ขัดไม่เรียบร้อยจะเห็นเป็นสวิลนะครับอันนี้ยังไงก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่ากว่ากว่าเราจะเคลือบเนี่ยเราต้องเตรียมผิวกันค่อนข้าง ยิ่งยวดที่สุดแต่ว่าข้อดีของรถป้ายแดงนะครับคือรถไม่ค่อยมีรอยการเตรียมผิวก็จะไวหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะพามาดูนะครับในส่วนของกระจกนะที่ผมบอกว่า เขาติดฟิล์มใส กันรอยกันหินดีดไว้หมดแล้วนะครับพาดูกันขอบคุณเห็นไหมว่าแทบจะไม่เห็นขอบเลยนะครับขอบกระจกกับขอบฟิล์มเนี่ยคือแบบใกล้กันมากๆครับถ้าเอาเล็บจิกถึงจะเจอนะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยนิดเดียวเอง น้อยมากครับ สองจุดสอง มิลมั้งห่างกับกระจกจริง สองจุดสอง มิลนะฮะ อ่าสวยงามมากๆครับแล้วคันนี้ก็เป็นตัว เอ่อ Legender และข้างบนจะเป็นหลังคาสีดำถ้าออกแดดอะในส่วนของหลังคาสีดำตรงนี้มันจะเห็นเป็นผลึกเมทัลลิกนี่ไม่ออกแดดยังเห็นเลยเห็นไหม นะเห็นไหมยังเห็นเป็นผลึกเลยนะครับไม่ใช่ฝุ่นนะนี่ผลึกนะฮะ พามาดูนะครับสำหรับคันนี้นะตอนนี้ลงเบอร์ที่สามนะครับก็ก่อนหน้านี้จะเป็นเบอร์ที่สอง เอ็ม ทู ตอนนี้เป็น เอ็ม ทรี แล้วนะฮะ เอ็ม ทรี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนเรื่องของการผสานทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สองแล้วก็เรื่องความรื่นเงาให้อยู่กับตัวรถได้นานนะครับเท่ากับรถคันนี้ลงทั้งหมดสามรอบแล้วยังมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบคือ top coat นะฮะเป็นกราฟีนนะครับเรื่องของของ ความมันเงาเนี่ยแค่นี้มันก็ดูมันเงาจะแย่นะมันจะมีอีกเบอร์หนึ่งอะนะครับที่ทำให้มันเงามากขึ้นอีก ใครจะไปเชื่อนะครับลูกตาเราแยกไม่ออกนะครับว่าความเงาเป็นยังไงนะครับ โอเคนะในส่วนของคันนี้เดี๋ยวภายในห้องห้องโดยสารเราก็เคลือบนะครับแต่ว่าตัวพลาสติกอ่ะเรายังคงคุมไว้เพราะว่าตัวลูกค้าเองจะต้องไปรับรถที่ศูนย์นะครับนี่ผมไปรับรถที่ศูนย์มาก่อนขับเองก่อนลูกค้านะครับ <coughs> นี่ไปกลับประมาณห้าสิบโลนะฮะผม อันนี้ อาสาขับมาให้นะครับไม่งั้นก็ต้องสไลด์มานะครับโอเคนะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับคันนี้เป็นคันที่สองนะพี่กิมนะฮะ และจะมีคันที่สามที่สี่ต่อไปยินดีมากๆเลยนะอ่าคันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับคุณภาพจริงๆไลฟ์สดตลอดเวนะฮะ ทำทุกขั้นตอนให้เห็นนะครับจะได้เห็นว่าเราทำอะไรไปกับตัวรถบ้างถ้าขั้นตอนใดขาดหายไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่างเช่นเบอร์สองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูทั้งสองคันเลยเพราะว่ามันซ้ำซ้อนเนาะมาให้ดูที่เบอร์สามเลยแล้วตอนนี้ผมอาอาจจะไลฟ์สดไปไม่ถึงขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะครับเพราะว่าดูแล้วไลฟ์สดมันจะนานเกินไปนะครับก็จะเสร็จแค่ตรงนี้แหละนะได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์สดส่งงานกันอีกหนึ่งครั้งถ้า ทันเวลานะครับโอเคนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จรถสวยต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับติดตามกันต่อไปนะครับว่าคันนี้จะ สวยขนาดไหนนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat โปรแกรมที่ดีที่สุดของทางร้าน RPM Auto Detailing ครับคันนี้สวัสดีครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender เห็นไหมครับเงาไหม เงาแวบนะครับ อืมสวัสดีครับ